ครับวันนี้เราก็ มาในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ แนวทางในการจัดบ้านนะครับของผมก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ส่วนด้านโซนซ้ายนี่ก็คือ ในเรื่องของ การผลิตทางนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวขนมปังนะครับ หรือว่าจะเป็น ในเรื่องของเยลลี่นะครับต่างๆ การผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้หรือหินนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านกลางก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับพวกน้ำพุนะครับ มีแม่นงแม่น้ำนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวหมู่บ้าน คล้ายๆเหมือนแบบแนวประจนภัย เช่นนะครับ เราตั้งแคมปิ้งเลยอยู่แถวหมู่บ้านนะครับ ลึกไปนะครับผมก็จะมีในเรื่องของแบบว่าเอ้ยป่าดงดิบว่ะ ความลึกลับว่ะ มีทั้งแม่มด มีทั้งมังกรเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วด้านบนนะครับ เมื่อเราทะลุผ่าน เส้นหลักนะครับผมก็จะไปเจอแบบว่าหิมงหิมะ แล้วก็จะ จัดการในเรื่องของตัวปาร์ตี้ นะครับ ตรงด้านนี้นะครับก็จะมีแบบว่าญี่ปุ่นหน่อยสไลเฮโยหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เพื่อนๆอ่า Cookie Run Kingdom นะครับ ถ้ามีแนวทางในเรื่องของการแต่งอื่นๆ ก็แนะนำได้นะครับ